เออก็ประมาณนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะพี่ตองมาไหมอ่ะมาไหม ตกใจเลยเหรอ ขอร้องนะ มาไหม อยู่สยามพารากอนเนี่ย เออ ยิ่งกว่าดาราท่านหนึ่งใช่ ดาราท่านหนึ่งท่านใจนะคะ สุ่มได้อีกเนาะ อ่า เริ่มเหรอ ยิ่งกว่านะคะกันศาสตร์ปังมากโอ้หมาย กันศาสตร์เหรอโอ้หมาย แซวเก่งนี่งงเลย มาดามสวยมากถือว่านี่ขอเดี๋ยวไปหกครึ่งโอ้โหรอกันเป็น ยิ่งกว่าจะต้องอีกหนึ่งชั่วโมงเนาะถึงจะได้เจอพี่ตอง ฮะโอเคอะ
นีกายออีปูชาดาเฮตายโย
คอมเมนต์หรือเกาหลีเอาดี ขอร้อง
เอามามา ได้ครับ
อ่ะลอยเอาเอาเลย
คนละอันเลยนะคะ
มาลอยมาลอย อ่ะเซ็นก่อนเซ็นก่อน
แป๊บนึงนะ
ยิ่งโอ้ my god เหนียง ทำลายมากขอโทษนะ ยังไม่หยุด อ่ะ
เอ้ย
ขอบคุณครับ
ขนตาใกล้ติดคิ้วแล้วอีกนิดเดียวโอ้หมาย หรอ สวัสดีค่ะได้ค่ะมาถ่ายรูปกันมา แป๊บนะคะ
มา
ขอบคุณนะคะไว้เจอกันนะ ขนตาหรือไม้กวาดทางมะพร้าว บล็อก บล็อกค่ะยิ่งกว่า นี่ค่ะอยู่กับน้องๆมาขอถ่ายรูปกัน นี่นะคะ เราก็ค่อนข้างจะอยู่กับดาราสาวใบเตยที่เฟมัสระดับหนึ่ง ได้ค่ะมาถ่ายรูปกัน
หนูขอเลือกฟิลเตอร์ก่อน
มา เสร็จสมบัติเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ดาราสาวที่ค่อนข้างจะเฟมัสระดับ ระดับหนึ่ง กระพริบตาทีโหคนข้างจะปิวไหมหรอแป๊บนึงนะพอดีเราอยู่กับแบบว่า เอฟ ซี ฟันน้ำนม อือหือ อะไรคะ ชมกันไปชมกันมาเหรอนึกว่างานมีตว่าไปนะ เจอกันนะคะกลับแล้วเหรอเจอกัน
บ๊ายบายนะเจอกันใหม่นะ
เจอกันนะเจอกัน
เจอกัน
ได้ค่ะมา
กันนะคะ
เจอกันขอของเขาได้ปะ
เราอยู่แถวไหนกันเนี่ยอยู่แถวนี้ไหม แถวนี้ใช่ไหม
อีกหน้าหนึ่งอีกหน้าหนึ่ง
ชิดล
ข้างหน้าไหนข้างหน้าไหน
ม รอดรอดไว้เจอกันไว้เจอกัน
อ่าบูลลี่ฟันน้ำนมเหรอวันนี้มุกเยอะเหรอบ้า
บ่อยๆได้ ได้เลยแถวนี้นะแถวนี้ เจอกัน
ครับ
พี่เตยคะขอลายเซ็นหน่อยได้ค่
ค่ะ
หน้าพุ่งมากได้ค่ะมา
ะ
เนี่ยนะคะคือ one day with น้ำเพชรนะคะทุกคน เจอกันนะคะ
ค่ะ
เข้าแล้วนะ เป็นมาสบาท
ปะ
โลจมูกเออ
เราพร้อมแล้ว
ไปเลยใช่ไหมโอเคปะ I'm ready to go to um cheer up พี่ฟ้านะวันนี้ ก็คือเมื่อกี้นั่งวินมาเว้ยจากเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็เอ่อผมอะ
เอ้าเรารถ
ไม่ได้เอามา
ไหมอ๋อ
ให้ให้พี่นายมาส่งวันนี้ เราต้องทำอะไรก่อนอะ อะไรก่อนหลังเหรอ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ นี่เสื้อ
แม่หนูถือของให้
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
มันหนักนะ
ขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะ น้ำส้มไข่อ่ะทำไมลินไว้ของเตยเหรอ
อะไรเหรอ อ๋อใช่ไหม
เอาแล้วน้ำส้มไม่กินอ่ะเขาเทให้อ่ะ
อ้าวเธอต้องกินเหรอโอเค มากินน้ำส้มก่อน แป๊บนึงทุกคน
กินหวานมาไง
อ่ะ พี่ครับผมไปค่ะวันนี้ ซี เอฟ แม่น่ารักไหม จุกเพื่อนมาอีกทีหนึ่ง แต่เพชรถือช่วยถือมา โอ้มันหนัก อ่าน้ำส้มพระบิดาบล็อกเตยน้ำส้มพระบิดามาบล็อก
บล็อก
บล็อก
เออ ไปไหนอ่ะ
นะคะแมทเด็ก อ่าฮะ upstairs เนาะ upstairs เอออุ้ย แอร์น่ารักมาก
หยอ ผมมากันเป็นคู่ครับผม
ครับผม
อุ้ยแม่ล่ะ
ยังไง
จะเอา
กิมิโนโตนิโกนีมาดิจิซ่าอาลีโต
ยิ่งกลัว
พลังใบครบทีมไหมวันนี้ครบว่าไม่ครบเนาะ
ขาดหลอด
ขาดหลอดหลอดไปไหนอะใต้เหรอ
ไม่แน่ใจ
อยู่ไหนต่ออะ อ่ะ เป็นเหมือนแบบว่าบ้านนอกเข้ากรุงเวอร์นะคะวันนี้ อือหือ อยู่เอ่อสยามพารากอนค่ะ โอ้แสงสวยมากพี่เดือนแสงสวยมากค่ะ วันข้างหน้านะคะเราจะเจอกันที่ช็อป Hermès จะช้อปปิ้งทุกวันเลยถ้ารวย Birkin วันละสิบใบ โอ้แสงสวยมาก
ได้แสงริบไลท์บนหัวแน่เลยเหมือนที่เคยถ่ายอ่ะ
แสงสวยมาก
เนี่ยแสงแบบริบ
เสียใจ
อ๋อใช่ใช่ใช่
พี่เพชรบอกอ่านเมนเป็นไรก้อน แม่น้องปสี่ทับสอง อ้าว
ก็ไม่ร้อนมาก
และนี่คือสยามพารากอนค่ะ
ใช่ค่ะบอกเลยว่าเขียวฉ่ำสะบัดดูเลย เขียวยิ่งกว่าเอาหายไปแล้ว
เขียวอะไรหรอ
เขียวไหนเมื่อกี้มันเป็นเขียว
ตึกบางแสง
แม่น่าตะมุตะมิเออถอดแล้ว อ่ะถอดเลย เพราะว่าอยู่ outdoor
ก็ถ่ายตรงไหนอะคะพี่เดือน
ถ่ายแถวๆนี้แหละ
โอเลแต่แดดเหมือนจะหมดแล้วเนาะ
งาม
คือแดดจริงๆอ่ะตึก
มันโดนตึกบัง
ตึกมันบังแสง
เอ
แต่ก็ไม่เป็นไรก็สวย
อ
อ่าฉลอดไปเอารถอ่าฮะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรา have to see กันนะเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปแกล้งๆ อันนี้ก็คือ outfit ของวันนี้
ไปกลับนี่เลยค่ะ คือที่นะเดี๋ยวจะฝากเดี๋ยวจะฝากไลฟ์ไปนะ อ่า จำได้แต่ว่าจำได้ว่ามาที่สวิสโซเทลบ่อยมาก เธอสวยนะแต่เธอใส่สร้อยคู่แฟนเฮ้ยมันก็ปกติธรรมดาป้าแตงน่ารักจังวันนี้ก็บอกพี่ดาวแล้ว ดาราสาวสวัสดีค่ะแม่อ้ำ คิดถึงจังเลยภาพรวมรอยยิ้มน่าเอ็นดู มาดามสวยอ่ะเหมือนมาดามอีกแล้วอะงง เหมือนมาดามทุกวันไม่เคยเหมือนตัวเองเลยเนี่ย สวยสะบัดวันนี้พลังใบจะไปเที่ยวต่อหรือเปล่าวะ จะไปเที่ยวต่อได้ยังไงแกคิดมากหรือเปล่า มันจะมีเสียงแบบนี้ไหม รับบทเสียงโอลีฟแล้ว นาตีเลยกับมีเฮ้ยน้องนี่หน่อยมังกันเนี้ย มูกูกู บอกอะไรตีเลยนะ อ๋อไปถ่ายกันตรงนู้นใช่ไหม โห พี่น้องก็คือแบบ ปกติของแฟนลุคนี้สวยจริงเหรอ โอเคสลับกันมาใช่ เพราะเรามันค่อนข้างที่จะเฟมัสใช่ปะ
เป็นมาสเตอร์
และเต็งจ๋า เออคือจี้ อ่ะฮะ น้องหนุยเอ้ามีคน คนนี้ใครอ่ะ เขาจำได้เหรอ
อ๋อพี่มุกค่ะ
อ๋อเป็น
ที่ที่เขาอยู่ขอนแก่นแล้วเขาแบบว่าตาม
อ๋อ น่ารักมาก
เขาติดตามหนูทางติดตามพี่ทางหนูอะไรเงี้ย
หรอ โอ้ยน่ารัก ขอบคุณนะคะ คุณมุก ยิ่งกว่านะคะ วันนี้ก็เบาๆค่ะ อยู่ใจกลางเมืองนะคะ หรอใจกลางเมืองหรอสยามพารากอน กับนี่ลอยผู้สาวขาเลาะคนนี้ ผู้สาวขาเลาะ มาดามเท่ากับ ไหนมาดาม คิดถึงไหมคิดถึงเบียร์ รอถึงสองทุ่มได้ไหม
มุมเลยที่แบบที่เตยถ่ายแล้วตรงนั้นน่ะสวยมาก แต่ว่าพี่ต้องอยู่ที่สูงไม่เอาไม่ขึ้นแล้ว
ใช่ อยากไปหาเหรอ หลวงเตยมาเตะ ใส่เสื้อลายดอกลายดอกแล้วมันผิดตรงไหนอะแตงบล็อก กว่าจะได้ยินมาดามพูดกลางได้ <laughs> ขอร้องนะคอยสิบเว้าอีสานเด้อ คอยสิบชัยมาดามเด้อ สิขอร้องเด้อ อย่ามาเว้าอีหยังจังซี่แบบนี้มันคือบชัยเด้อ แฟนพี่เตยทำอะไรคะ
หนึ่งสองสาม
เป็นผู้สาวขาเลาะค่ะ
หนึ่งสอง
หนึ่งแมทหวานๆเนาะ
ดับจอดับ จอดับ
พี่เตยพูดไทยหน่อยค่ะ
เดี๋ยวออกมาจากนี้ดีกว่า ไม่อยากได้แสง rim light จังเลย
ยิ่งกว่านะคะ บอกเลยว่ายิ่งกว่า อ่ามาละ ตาคือปังมากนะ แล้วยายล่ะ ยายปังไหม ยายปังบ้างไหม รอถึงเที่ยงคืนได้ไหม รออะไรอ่ะ ให้ฉันรอเราได้อะไร วันนี้เตยไปเติมฟิลเลอร์มาทุกคน เห็นรอยเข็มปะ เห็นรอยเข็มปะ ก็คือค่อนข้างที่จะแบบ เห็นปะตามันก็จะไม่ค่อยมีอันนี้ละ อะไรนะคะ
ชั้นหนึ่งอ่ะมันจะมีแสง rim light บนหัว
อ๋อ ชั้นหนึ่งเหรอ
อ๋อจะถ่ายคู่กันไหม
ฮะ อ๋อได้เออได้คนก็ได้โอเค
ถ่ายคู่กันหน่อย
อ่ะฝากไว้ตรงนี้ ตรงไหนคะพี่เดินถ่าย
ถ่ายคู่กันตรงนี้แหละ
กลับกล้องก่อน ไหนวะ
เดี๋ยวขอขอสลับ สักครู่นะฮะ
โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองแป๊บนึงนะ ตัว หนึ่งสอง หนึ่งสอง เต้นกัน
อุ้ย
อุ้ยเห็นพารากอนเลยอ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง ทำแบบรักกันหน่อย
เออเดี๋ยวตอบ ถือโทรศัพท์พี่เตยอยู่อย่าเพิ่ง
เห็นใต้พารากอนได้นิดนึง
เออเป็นไอดอลวัยใสหนึ่งนะคะทุกคน
หลายมุม
ยิ่งกว่าดีนะวันนี้ไม่แต่งตัวมาเหมือนกันอีก
ถ่ายงานพรีวิดดิ้งแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนแบบนี้เตยยังไม่ได้ไหม ได้ไหมอ่ะ
นะคะ
คือเผื่อหนูจะไปลงแบบคู่ไง
อ๋อจริงๆจริงๆเต็มตัวก็ได้นะ
ต้องดู เต็มตัว
ใช่
ผ่านยังอ่ะลองใหม่ไหม
หวานเวอร์หวานม
ได้ได้เอา
เอาอีกเอาใหม่อีกขอแบบเต็มตัว
าก ถ่ายใหม่เริ่ม
เอาละ เออ
อ่า
โปรโมเตอร์
ได้นะเออ
อยากได้ย้อนแสงอ่ะ
เดี๋ยวได้ย้อนแสง
ไม่แม่ต้องขึ้นไปเนี่ยชั้นหนึ่งเนี่ยเรายืนตรงนี้ลานชั้นหนึ่งอ่ะแสงมันจะสะท้อนมา ปะ
อ่ะ กลับ
รับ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 
เฮ้ยเดี๋ยวต้องถ่ายรูปกับเพชรก่อนได้ไหม
อ๋อเออถ่ายรูปให้
ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับเพชรเลย
ขำแบบการละค
ตายแล้วต้องปรับแสงใหม่
ร การละครแล้วหนึ่ง เหมือนกันจนแย่ไปแล้ว อุ้ยเพลงโปรด อันนั้นไง
ยังปากซีดไหม
ไม่ซีดไม่ซีดไม่ซีดเท่ากับ Together oh my angel Angel baby angel เอาเปลี่ยนเพลงทำไมอ่ะ เสียใจอ่ะ จะได้ออกไปเหรอพี่ตอง ทำไมอะคะ โซนพารากอนแตกบอกเลยว่าแตกแตกวันนี้แตกแตก วันนี้แบบแตกแตกเลย ว้าย เสื้อตัวนี้ วันทำบุญใช่ไหม เหมือนวันทำบุญเลย มาค่ะ
ลูกดิกนะ
ได้ค่ะ
มารุมแมลงหนึ่งสอง ค่ะ
เออ ขอบคุณนะคะ มาครับ
เอาเห็นเหรอไลฟ์ใช่ไหม
ใช่อ๋อเหรอ
คนเยอะไหม ไลฟ์
ยิ่งกว่า
คนลองชื่อไว้ข้างๆเวทีแล้ว คนแบบเยอะมาก
แต่งตัวงี้ไอ้เขียวรักตายจริงเหรอ
พี่ยายานะคะ
ไอ้เขียวรักตายเพราะว่าแต่งตัวน่ารัก เอ้ยไม่ใช่ แต่งตัวเรียบร้อย เสื้อแขนยาว เสื้อคอปิด เอ้ย เสื้อปิดถึงคอนะ ยิ่งกว่า
ใช่ ต้องบอก
ดีค่ะมาค่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ หนึ่งสองสาม
ไม่เสียงอ่ะ
วิดีโอหนังได้ไหม เกินไปไหมแบบแบบหนึ่งแมทแมทเหรอ
มาจากนาราเลยนะ
เอาอะไร อะไรนะ
มาจากนารา
นาราดีวานี่
นาราธิวาส
โอ้ยโกนาราดีวานี่
สวัสดีค่ะ
แรงตายได้บ่
ไม่ได้
แรงตายไม่ได้ โอ้ยเป็นงอนราดีวานี่ เออ มามาได้ได้ค่ะได้ค่ะมา มา
เต็มแน่นอน นี่แบบเดี๋ยวจะพี่ก็พี่
ขอบคุณค่ะ มาพูดว่าอะไรแรงแรงอะไรอะ
วิดีโอ อ่าเพราะว่าสะบัดเลยอย่างเงี้ย
สะบัดเลยเหรอ
สวยไปสะบัดเลยอย่างเงี้ยหนึ่งสองสาม
สวยสะบัดเลย
แง่แง่
แรงตายนี่แรงตายเลย แรงตายรู้ไหม ไปเรื่อยเหมือนกันนะ เออ ตีลังกาสับตลบโอนสิบบาทแป๊บนึงตั้งกล้องแป๊บ นี่ฮะนาราชื่อว่าไม่ใช่นรีวาสสวัสดีครับ มาทานกัน อ้าวค่ะ น่ารัก จับวิกดีๆ ลมแรง ใจเย็นๆนะ พี่เดือนมีคนบูลลี่ว่าหนูอ่ะ ให้หนูจับวิกดีๆ ลมแรงหนูวิกหนูปลิว หนูเสียใจ
ถอดถอด
สวัสดีครับไมโร น่ารักจังเลยฮะ
เขาได้
อ๋อถ่ายเพราะพี่เดือนอยู่ตรงกลางใช่ไหม
ไม่ต้องโชว์พี่นะ ใช่ใช่
โอเค มา
ไม่ไม่ต้องหันมาค่ะพี่นะ
สักครู่นะทุกคน หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ลองพอแบบนี้
หนึ่งสอง อีกรูปนะครับ เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่า
แกไลฟ์ด้วยเหรอ
ใช่
อุตส่าห์บอก โอ้ไม่ไลฟ์เลิกงานแล้วไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
ไป
ปุย ทักทายพี่เตยยามเย็นสวัสดีค่ะพี่เตยน่ารักไม่ไปแล้วทำไมอ่ะพี่ตองทำไมไม่ไปอ่ะ ไปแล้วเหรอคะ น่ารักอยากถ่ายด้วยก็มาดิครับ ก็มาสิครับ ถ้าเก็บค่าถ่ายรูปได้หลายบาทอยู่นะขอร้องเนาะ เหล็กดัดฟันสวยจังไม่ได้ดัดฟันจ้า สู้มากถือกล้องโทรศัพท์มือก็สั่นไป ใช่ค่ะทุกคนแต่ใดๆก็คือเร็วๆนี้นะคะเตยจะมีการเปิดตัวโปรเจกต์พิเศษของเตยนะคะโปรดติดตามชมกันด้วยนี่ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเตยก็จะ ประกาศผลนะคะสำหรับคนที่โชคดีในการร่วมเล่นรางวัลนะคะเมื่อวานนี้ที่เตยไลฟ์นะคะแจกรูปแบบ special แบบ exclusive เลยสิบใบสิบรางวัลสิบคนนะคะ ลุคนี้ชอบก็เห็นไอ้เขียวชอบทุกลุคที่แบบ เสื้อแขนยาวเออกางเกงขายาวแต่งตัวแบบ เออเสื้อปิดถึงคออะไรแบบเนี้ย นาแต่นาเตยของแดงน่ารักจังเลย ฝากดูแลเขียวด้วยนะคะแดง คู่รักเฟมัสเลยมา B เอ่อ เอ็ม บี เค หน่อย เอ็ม บี เค เท่ากับ พี่เตยอยู่ถึงกี่โมงเหรอคะน่าจะอยู่ถึงสาวๆเดวันเทศเลยนะที่วันนี้มี มีมีอะไรเออร่วมเล่นเกมใช่เออร่วมเล่นเกม สร้อยสวยจังเลยขอบคุณนะคะไม่ได้ซื้อเองเลย <laughs> เขียวห่วงแม่เหรอยุงยุงห่วงเหรอ มันเรียบร้อยใช่ ยิ่งกลัวนะคะ
อ่ะ yeah
I'm
Something like that.
I something like that เอาไปแล้วป่ะ ไปค่ะ เราเดินสับสับ ขอบคุณครับ
ระวัง
อุ้ยขอบคุณครับหนักไหม
กล้องชาร์จแบบเปล่า
อะไรนะคะ อยู่กับพี่เดือนนะคะ พี่เดือนตากล้องกิติมศักดิ์ทุกงานจริงๆนะคะ น่ารักมากๆวันนี้มาเจอพี่ฟ้าวราหะ
อะไรนะ
ฟ้า อิงฟ้าวราหะ
อ๋อโอเค นี่
ส่งใจไป ไปถ่าย TikTok ตรงไหนดีอ่ะ อ๋อ เขาจัดเขาจัดลานตรงไหนนะคะพี่เดือน
จากลานชั้นหนึ่ง
หาเนี่ยถ้าขึ้นบันไดเลื่อนไปก็เจอเลยค่ะ
อ๋อ เสื้อคู่เหรอขอร้องเนาะ ใดๆคือฟิลเตอร์ลอยมากนะ อ่ะเชิด เปิดตัวเมื่อไหร่ เปิดตัวอะไรคะไม่มีใครเขาเปิดตัวกัน วันนี้น้องเตอนาเตอร์ของแดงแต่งลุคอะไรใช่ look at me ไหมคะ Look at to my heart ค่ะ รอรวมตัวพลังใบไปเซอร์ famous มากๆไปเร็ว ยิ่งกว่านะคะหูแว่วละตอนนี้หัวแล้วหูแว่วนึกว่าใครเรียกแล้ว รักเตยเพชรสะบัดละ ไปไหมเอาแมสไปกี่อัน อันนี้แมสพี่เดือนค่ะเพราะแมสเตยตกพื้นไปเรียบร้อยละ วันนี้พลังใบไม่ครบแก๊งใช่ รอด้วยเดี๋ยวไปเร็วๆพี่ดาว รออยู่เนี่ยอยากเจอพี่เตยแต่อยู่คนละประเทศไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราเจอกันนอกรอบ เบื่อเตยแล้วเบื่ออะไรพี่ฟิล์มขอร้องเนาะได้ไหมไปได้ปะ
ไม่ไม่ให้พี่เดิน
ขอบคุณครับ ฟิลเตอร์ลอยไม่ไหวขอโทษนะคะ ขอโทษนะ เตยเดี๋ยวจะตีตีอะไร พลังใบมาครบแกงไหมคะไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ไม่แน่ใจเลยนะคะแป๊บนึงนะ หาฟิลเตอร์ที่มันอาจจะดีกว่านี้ก่อน รักพี่เตยกับพลังใบทุกคนเลยอุ้ยมาแล้ว โอ้หมาย โอ้หมายคนเยอะมาก คนเยอะมากนี่คะ
เดี๋ยวหนูพาเข้า
พาเข้าเลยเหรอ โอ้หมาย
สุดที่นะ
คือที่แน่เลยวันนี้คือที่แน่เลย โอ้หมายตายแล้ว อยากให้พี่เตยมาลาวเหรอ เดวองเฉ เดวองเฉ
เข้าได้ไหมเราตรงนู้น
เดี๋ยวไปก่อนนะคะทุกคนเพราะเสียงน่าจะดัง เสียงน่าจะดังพอสมควร
เอาเอาแล้วให้เก้าอี้ให้น้องนั่งไปเลยค่ะ
ไปได้เหรอคะ
ได้ได้เลยไม่เป็นไรของพี่
คนเฟมัสต้องอยู่ข้างหน้านะคะ
หนึ่งแมทหวานหวาน
หนึ่งแมทค่ะ พี่เดือนสวัสดีค่ะ
นาเตยฝากเชียร์พ่อด้วยได้ค่ะเดี๋ยวเจอเลยรู้เลย
ไลฟ์อยู่เหรอ
ไลฟ์อยู่ค่ะ
นั่งก็ได้นะ
อ๋อเพชรนั่งเลยเพชรนั่งเลย นั่งเลยหล่อน ฉันเดินได้
ใช่ใช่เพราะว่าตอนแรกเรา
ไปด้วยมาเลยค่ะ
วางของแล้วแหละ
ไม่เผื่อเมื่อยไงหนู
คนเยอะมากนะคะ คนเยอะมากจริงๆใช่
คนเยอะมากของจริง แตกแตกปรากฏการณ์เอ่อพารากอนแตก
แตกแตก เออสแตกเนาะ
แตก
<laughs> นี่นะคะ
โอ้โหสองชั้นเหมือนเดิมภาพภาพที่เราคุ้นเคย
โอ้โห โอ้ my ห้างที่เราคุ้นเคยและเคยคุ้นเนาะ
ตอนนี้ค่อนข้างจะเป็นงานที่ใหญ่โตและ famous อิหลี
เดี๋ยวจะยิ่ง เออ เออ แป๊บหนึ่ง
ผมผิดแสกเหรอ
ก็คือ ลูกผมเกิดใหม่เวอร์
เป็นปังปอน
ยิ่งกว่า อยู่นั่งตักกันสิ พี่แพร
งานสองคนนี้
ขอร้องนะคะ
อ่ะเดี๋ยวนี้นั่งให้ก็ได้เหมือนกัน
นั่งเลยนั่งเลย ให้นางนั่งนะคะ เออ
โอ้โห
งานนะคะ คือใหญ่โต
ฮัลโหล
ใหญ่โตมากๆค่ะ
เตยไม่เอ้ยไม่อยู่
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้ได้เลยคิมิโนโตะลูกหัวได้ได้ได้ เอาล่ะทุกคน
มีเก้าอี้นะแต่ว่าข้างหน้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย
ไม่ได้นั่ง
ไม่เป็นไรยืนได้คิมิโนโตะแตกสะบัดเลย นางรูปดูกระเป๋าดีๆเออใช่กระเป๋าฮะ
พี่ฟ้ามาหกโมงใช่ไหม เดี๋ยวพี่ฟ้ามาหกโมง
ใช่ใช่ อีกห้านาทีเนี่ย อันนี้น่าจะมีโชว์ก่อน เอ็นดูลูกผม อย่าทิ้งพวกเราไป อย่าทิ้งพวกเราไป
ที่แฟนคลับเยอะเนี่ยเพราะว่าแฟนคลับมิวสุภสิทธิ์ไง
อ๋อเขามาใช่ไหมคะ โอ้หมาย
ใครอ่ะ
มิวไง อย่าบอกใครนะ อย่าบอกใครนะ
ชมพู่อารยาก็มา
มาบ้า
จริง
จริงเหรอ
เขาเพราะว่าหนูมาอยู่ก่อนแล้วแล้ว